สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ต้นอ้อเป็นหนึ่ง ชี้แจงหลังเปิดแชทลับดิสกันจอมพลัง ลั่นอย่าคิดเป็นศัตรู จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กันจอมพลังได้ออกมาโพสต์แชทลับถึงต้นอ้อเป็นหนึ่งระบุว่า ต้นอ้อ มีคนเปิดแชทที่คุณดิสผมลับหลังทั้งที่คุณไม่ได้สนิทกับผม ไม่เคยทำงานกับผม คุณบอกว่าผมสนิทกับอธิบดีพม ผมเลยไม่ลงมาเล่นเอง แต่ผมทำเคสจนจบ ไม่คิดหรอว่าจะทำให้คนเข้าใจผมผิด จริงๆ รู้สึกเฉยๆ ตอนโดนเล่นผมก็ไม่ซ้ำ เคยโทรมาขอโทษผมเรื่องพูดลับหลังผมรอบนึง แต่เห็นแชทลับหลังเป็นแบบนี้หรอ ตาสว่างเลยครับ ล่าสุดทางด้านต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า อ้อขอชี้แจงประเด็นที่มีแชทอ้อกล่าวถึงกันจอมพลังจากกรณีที่เรารับเคสทับกัน โดยแชทดังกล่าวเป็นการพูดคุยของอ้อกับผู้เสียหายเคสหนึ่งที่เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายเด็กในศูนย์ของรัฐ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนั้นอ้อทำงานอยู่ที่มูลนิธิวินวิน ในระหว่างที่อ้อทำเคสดังกล่าว อ้อไม่ได้ประสานงานร่วมกันกับทางกันจอมพลัง เพราะทำงานกันคนละ part ซึ่งเคสนี้เป็นเคสที่เกี่ยวกับหน่วยงานรัฐ และระหว่างที่อ้อทำเคสนี้มีผู้ใหญ่โทรมาสั่งให้ทางอ้อหยุดทำไม่ให้เล่นเรื่องนี้ เพราะจะกระทบกับภาพลักษณ์ของหน่วยงาน ซึ่งเราไม่ยอม ซึ่งกันจอมพลังทำงานด้านนี้มาก่อนอ้อ และด้วยตอนนั้นอ้อเพิ่งเข้าวงการในการทำงานด้านนี้ ด้วยความอ่อนประสบการณ์ จึงทำให้อ้อเข้าใจกันจอมพลังแบบผิดๆ และได้พิมพ์ข้อความดังกล่าวลงไป โดยไม่ได้คำนึงถึงผลที่จะตามมาแชทดังกล่าวเป็นแชทส่วนตัว อ้อไม่เคยนำไปเผยแพร่ที่ไหน แต่อ้อไม่เข้าใจว่าคนที่เอาเรื่องเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาพูดอีกครั้ง มีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือไม่ อ้อไม่ได้มีเจตนาจะทำให้กันจอมพลังเสียหายในสายตาสาธารณชน เป็นวงกว้างแต่อย่างใด เพราะอ้อและกันเคยพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว และปรับความเข้าใจกันมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้ว อ้อต้องขออภัยมาณที่นี้ หากข้อความดังกล่าวทำให้กันจอมพลังรู้สึกเสียหาย หรือไม่สบายใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ